ตลอดนะประจวบเนาะ
อันนี้มาชมบ้านอาจารย์ประทีป
โอ้งานแต่งเขาก็ต้องสวยเลยเนี่ยงานเขาแต่งทรงไทยสวยจังเลยเนี่ยแต่ว่า อยู่เนี่ย
ก็ทำ
โอ้โหสวยจังเลยอ่ะ
บ้านครูบาอาจารย์
นี่คืออะไร
ห้องน้ำ
ไม่ใช่
อะไร อาจารย์เขาทำบ้านเขา สวยมาก
สวยอ่ะ
เจ้าคุณบ้านเจ้าคุณ
สวยมากเลยอย่างงานแต่งนี่สบายเลยสวยมาก
บางคนก็
ไม่ต้อง
พาพวกกรรมการเต็นท์นอนอยู่มันไม่ชอบนอนห้องหรอก มันเอาเต็นท์มาก็เริ่มรันมาเต็ม
นอนกลางเต็นท์ไงหนูก็กะว่ามากางเต็นท์กับพี่จอบตรงนี้ตรงไหนเออ
ห้องครัวห้องครัว ห้องครัวข้างบนครับ เพื่อนผมบางคนกลับมา
ชมบ้านเขา
กับข้าว
สวย นี่ห้องน้ำใช่ไหม
กี่ทีละงานเนี้ย
นอนเอาเต็นท์มีอะไรมาทุกอย่าง
ก็นอนเต็นท์กันเนี่ย
ต้มฉี่แล้วเข้ามา ต้มฉี่
โอ้บนกว้างขวางดีอาจารย์
เนี่ย
สี่ก็ทำสี่อ่ะสี่ทิศอ่ะ
ถ้ายุงไม่มีไม่ต้องไปกางเต็นท์แล้วก็นอน
ไม่มันกางเต็นท์เลยมันมากางเต็นท์กัน
กางเต็นท์บนเนี่ยเลย
มันยกโต๊ะไปนั่งตรงนู้นตอนเย็นมันก็กินเบียร์กินอะไรกัน
อ๋อกางบนนี้เลยสบาย
นี่ให้อยู่แบบนกเงือก
อ๋อ
นกเงือกนี่ตัวเมียมันจะเฝ้ารัง
อ๋อ
ตัวผู้หาอาหารพอตัวผู้โดนนายพรานยิงตายเนี่ยมันไม่ออกจากรังเลยนะยอมตาย
ตุ้มฉี่แล้ว เขาไปฉี่แล้ว
อ๋อ
ยอมตายอยู่กับลูกเลย
นกเงือก
อืม
อันนี้ให้อยู่อย่างพญาราชสีห์
อ่า อ่า
ราชสีห์เนี่ยเวลามันเจ็บแต่มันจะเข้าถ้ำเลียแผลตายก็ตายตัวเดียว พอมันเลียถ้ำแผลหายแล้วมันจะออกมาจากถ้ำคำรามอ่ะโคกเนี่ยกูมาแล้วนะเนี่ย
อ๋อ แล้วเนี่ย
อันนี้ชีวิตผมกับครอบครัว
แล้ว เหรอ
อันนี้ชีวิตลูกสาวอยู่ข้างใน
เออ
ลูกศิษย์มาเยี่ยมครับไม่รู้จักบ้านหลังไหนเพราะนี่นะต้องเป็นบ้านอาจารย์เรา
อ๋อเห็นนกอินทรีนะ
ผมสอนให้มันบินสูงเหมือนนกอินทรี พอมันบินสูงแล้วมันจะมีสายตามอง
แล้วซุ้มบ้านนี้อาจารย์มีไอเดีย
เห็น เนี่ยมาแล้วผลเนี่ย
ซุ้มบ้านนี้ไอเดียยังไงถึงออกมาเป็นซุ้มนี้
อันนี้ก็เรียกว่าซุ้มประตูครับตามตำราบ้านทรงไทยต้องมีซุ้มประตูครับ
แต่มันไม่ค่อยซุ้มแบบนี้ไม่ค่อยเจอส่วนใหญ่จะเป็นตาม
เราก็ต้องเราเรียนศิลปะมาแล้วก็ออก
อ๋อ
ธรรมดาบ้านทรงไทยเนี่ยจะมี
ซุ้มอีกอย่างหนึ่ง
เสามันจะเอียงไปอย่างนี้
อ่า
ผมก็เลยตั้งตรงให้ได้ฉาก
อ่า มันก็ไม่เหมือนเขา
ว่าไม่เหมือนทรงไทยทั่วไป
อืม
ไม่เข้าไป
ทำเป็นอีเวนต์ได้นะอาจารย์นะถ้าเอาให้เช่าอ่ะถ้าน้ำเป็นครึ่งของวันนะ
อันนี้คือสแตนเลสเนี่ยหมายความว่าคนยุคปัจจุบันเนี่ยต้องอยู่กับ
ไม้คู่
คนโบราณได้
อ่า
ต้องอยู่ร่วมกันได้ต้อง
<laughs>
อ่า
พึ่งพาอาศัยกันไม่ใช่เด็กสมัยนี้ไม่พึ่งพาคนแก่กันไม่ได้
อ่า
ต้องอยู่ด้วยกันได้
อ๋อ
หมายความหมายของมัน
มีความหมายหมด
อ๋อโน่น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 ตรงโน้นก็จะเป็นไม้
ครับ
ไม้มั่งตะเลดมั่งอ๋อ
บ้านผมจะมีแต่เส้นนอน เส้นตรงนอนกับตั้ง เส้นนอนนี่คือสงบร่มเย็น
น่ะ
เส้นตั้งคือความมั่นคง
น่ะเห็นไหมถ้าอาจารย์เขา
ของจิตใจ
อ๋อ
บวชนะเป็นมรรคทานนั่นเลยเป็น
เวลาใคร เราคิดอะไรไว้ต้องให้มันมีความมั่นคง
อันนี้อาจารย์นอนห้องหน้านี้เหรอห้องกลางเหรอ
อืม
อยู่ห้องเหนือครับ
อ๋อห้องเหนือนี่ของไอ้น้ำหรือเบนเนี่ย
อาจารย์เขาอยู่ห้องเหนือ
ไอ้น้ำ
อ๋อไอ้น้ำ
ไม่ค่อยมานอนนะชอบไปนอนกับพ่อกับแม่เพราะกลัวผี
อ๋อ
<laughs>
อ๋อไอ้น้ำเหรอ
ชมบ้านอาจารย์ประทีป
ห้องนี้ห้อง
นะแกอายุ
รับ
ห้องรับแขกอ๋อแต่ไม่มีใครมานอนด้วยว่าจะไอ้นี่
70ละ
มันก็จะมีพวกขี้เมานอน
บ้านแกปลูกสวยมาก มีนกอินทรี สวยสวย
อันนี้ทีแรกจะใส่ลูกฟักก็เลยเสียดายไม้ครับก็เลยให้ใส่หน้า
อาจารย์เนี่ย แล้วคนอื่นเข้ามา เขาคงถามอาจารย์ อันนี้ก็ตะเลด
อันนี้ไม้
อันนี้ไม้
อันนี้คนรุ่นใหม่ อันนี้คนรุ่นเก่าต้องอยู่ด้วยกันได้
<coughs> แต่นี้ถ้าคนเขาไม่ได้มาถามอาจารย์
ลูกต้องฟังพ่อแม่
เขาไม่ได้มาถามอาจารย์เขาจะคิดว่างงเลยเอ๊ะทำไมทั้งมีทั้งไม้มีทั้งตะเลด
อันนี้คนรุ่นเก่าอันนี้คนรุ่นใหม่ต้องอยู่ด้วยกันได้ นะทีนี้คนรุ่นใหม่ก็ต้องมีความกตัญญูรู้คุณตอบแทนคุณพ่อแม่
อืม
เพราะว่าไม่ให้หลงลืมตัวว่าตัวเองอยู่สูง อย่างน้อยๆก็มีคนอื่นที่สูงกว่าเรานะ
บ้านก็อยู่ตรงข้ามโรงเรียน
ถ้าคิดว่าตัวเองเกิดมามีคนสูงกว่าเราแล้วมันจะไม่ลืมตัวครับ
ฝนกำลังตก อืม
คนที่สูงกว่าเราคือใครก็คือคนที่เราจะต้องไปตอบแทนพระคุณท่าน
อืม
ก็จะทำให้เรายังมี
โทษทีค่ะอาจารย์สอนวิชาอะไรคะเนี่ย
ผมสอนทุกวิชาครับทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยทั้งศิลปะศิลธรรม
เก่งมากเลย
ศาสตร์พระพุทธศาสนาผมสอนหมด
เก่งมาก
อืม